จัดการ RKO ผมแตกด้วยผมโอโยจับแปลกผมแหกแล้วยังไงฟาดลงไปผมโอโยจับจับโยขึ้นโยขึ้นแล้วก็อัดโอ้จับโยขึ้น,โ,นโอ้โยครับผมวันนี้อยู่กับนายทองเกมเมอร์ในเกม WWE 2K 22แดนลี่ออตตันปะทะคิลีว,วันนี้จะเป็นยังไงผมมา ไปโดนเฮลอินเนอร์เซล์อะไปมาแล้วผมแลนลี่ออตันนะอสารลพพิดด้วยผมคนนี้ผมไว้ใจไม่ได้ฮะไฟเปอร์แลนลี่ออตันนะโอ้โหอย่างเก๊กอะแลนลี่ออตันไว้ไหมเนี่ยเจอกับพิลีมาแล้วพิลีผมมาแววโอ้โหวายวันนี้จะมากระทืบแลนลี่ออตันของพิีเะเดี๋ยวจะจัดให้ผมเอาวผมอยู่ในศึกอินเนอร์เซลผมกงเหล็กลงมาแล้วอะ กรรมาการบอกเริ่มปั๊มมาผมลุยผมโชกโชกผมแลนด์เลอันจับคิรีสแลมโอ้โหขึ้นคว่ำผมรีบจัดการผมโชกโชกไปโชกแลนด์เลอตันรีบจัดการนะกระโดดทิ้งศอกใส่คิรีผมโอ้โห้กลัวทันที1 2ได้แค่2อง อ้าวผมงัดคางผมงัดคางยังไงไม่ยอมะจับโยกขึ้นใส่เจอแมนซูเพลงโอ้โหจับโยกขึ้นพาวเวอร์บ m มโอ้หหนึ่งสองแรลนี่บอกยังยังทนนะผมเลยนี่อขาตันโชกไปโชกไปโชกไปโชกเข้าไปโชกเข้าไปผมโ,โ,โอ้โ จับแบกผมแบกแล้วยังไงฟาดลงไปผมโอ้ยหนึ่งสองยังผม,ผมเกือบแล้วอะคีรีบอกทำไมไม่สามคีรีบอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะบีพร้อมขึ้นมาจับเลยเนี่ยต้านยกทุ่มไปเหยียบตาช่างผมช่างน้ำหนักดูผมว่าเป็นยังไงคีรี เพดตําหนักผมแบกผมแบกขึ้นมาผมเล่นเน o ตั้นจับจับโยขึ้นโยขึ้นแล้วก็อัดโอ้ยโยนทิ้งไปกระแทกกับลูกกงฮะเวียงขึ้นไปบนเวทีผมคิรีเบดนะผมเบดลิสล็อกต่อด้วยแฮมเบอร์ล็อกต่อยไปที่ฟีข้างต่อยไปที่ฟีข้างแล่นเน o ตั้น รอผมอย่าเผลอแล้วกันโดนอาเคโอผมแบกขึ้นแบกได้ยังไงเน็กเวกเลอร์ผมแนลนเรียตันเอาฮะจัดการอาเคโอผมแตกด้วยผมโอโ้ยหนึ่งสองยังอะผมโอโ้โหแตกแล้วผมคิรีโอโ้โหเอาฮะแบกขึ้น แมกแล้วยังไงร,ระวังจับโยนขึ้นเอาทิ้งอัดกระลูกโกงอีกแล้วอ่ะโอ้โหเลนี่เอาตันแข็งแรงอ่ะกูเหวี่ยงอัดกระลูกโกงทะลุออกมาเลยผมโอ้โหมึงมานี่เอ,อขี่ดีขี่บอกโอ้ยแล้วกูกวียงไปอีกโอ้กวียงไปเวียงมาไตาผมไตขึ้นไปเลยผมนเลนี่เอาต้นเลนี่เอาต้านบอกกูไปแล้วกูไปแล้ว คิรีบอกบังไปไหนเฮ้ยต่อยแล้วหนีฮะเรเน,นต้าบอ,อกเฮ้ยชาวฮะมาสู้กันข้างบนนะผมตบต่อยเรเนต้าต่อยล,ลำตัวอาร์เคโอเจอผักคิรีขวางลำตัวผมเจาะยางเอาผมจับโยกขึ้นแบ็กสู้เพลง เจอเตะเออลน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 เกือบลนนะจัดการปุยเบลลี่ถูกเบลลี่โอเวอร์เฮนดสู้เพลกะกระทืบกระทืบโชกไปผมแล้วก็ทิ้งซอกใส่แลนี้อาตันโอ้โหไม่อยากเชื่อว่าจะขึ้นมาตรงนี้ผมแบล็กเบ็คเกอร์โค้ดไลน์เอาแล้วะรอจังหวะผม อารเคโอโอ้โยจะทะลุเลยอีกนิดเดียวผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมเตะยังไงจับโยกขึ้นโอ้โหฟลอวเวสแลมผมหลนเลยฮะโอ้โหโคตรทันทีหนึ่งสองไปผมโอ้โหเรียบร้อยมแมร์นี่ออตันนะเป็นฝ่ายชนะผมตู้ผมอาเคโอแล้วก็ นี่โยนทะลุลงมาผมเดอะไวเปอร์แลนลี่ออตันเดี๋ยวเป็นผวาชนะคิลีไปได้ฮะโอ้โหยังตึงยังคอันะแลนลี่ออตันอันแน่อันแน่อันแน่ไปมฝากากดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับไปของซีอูเกนในคลั่